มาแนะนำกัน ในการภาวนาเพิ่มเติม ตอกย้ำ การภาวนาที่แนะนำกันกะ อานาปานสติ อันประกอบไปด้วยสติ หลายๆดูลมหายใจทั้งและกะเอิ่นว่าดูกายทั้งภายในและภายนอก ในหลักสูตรของมหาสติปัฏฐาน บัดนี้ก็ฟังให้ตั้งใจเฮ็ดนำบ่แม่นว่า เว้าให้ฟังให้อารมณ์กรรมฐานก็ฟังซื่อๆฟังแล้วก็ผ่านไปก็บ่เกิดประโยชน์ ลองเฮ็ดนำเบิ่ง ลองเฮ็ดนำอย่าเป็นคน น้ำเต็มแก้ว ก็ลองเฮ็ดเบิ่งอาจจะ จิตที่ดีอยู่แล้วก็อาจจะพัฒนาขึ้นอีกหรือ ที่ยังบ่ทันมั่นคงก็อาจจะตั้งมั่นขึ้น แนะนำกัน ที่ ปฏิบัติ เอาณปัจจุบันก็คือตั้งกายตรงดำรงสติ ไว้มั่น เริ่มจากการ นั่งคิดว่ามันถนัดดีแล้วในท่านั้น ก็ทำความรู้สึกไว้ในปลายตีนทั้งสองข้าง แล้วก็ ทำความรู้สึกขยับจากปลายตีนตั้งฝ่าตีนทั้งสองข้างขึ้นมาสู่หัวเข่า ขยับค่อยขึ้นมาถึง ต้นขา ขึ้นมาสู่เอว ขยับขึ้นมาตามลำตัวขึ้นมาฮอดคอ ทำความรู้สึก จับที่ฝ่ามือ ที่วางทับกันเอาความรู้สึกไปจับที่หัวแม่มือที่จะลดกัน ทำความรู้สึกในนิ้วมือทั้งสิบนิ้ว แล้วก็ทำความรู้สึกขยับขึ้นมาสู่แขนศอก ทำความรู้สึกจากแขนศอกขึ้นมาบ่าไหล่ ทำความรู้สึกจากข้อกระเดือกข้อขึ้นไป หูจัก หูเมื่อคิงหูเมื่อ ฮอด หูทั้งสองข้าง หูเมื่อถึงใบหน้าริมฝีปาก จมูก คุ้มตาคิ้ว หน้าผาก หูเมื่อขึ้นไปขยับขึ้นไปเส้นผมและปลายผม จอมกระหม่อมจอมหัวสุด คอยเฮ็ดจั่งซี้เบาๆเบาๆเพ่งเพ่ง เอาใหม่ๆใส่คำว่าเพ่งจ้องเบิ่ง ขึ้นไปฮอดปั๊บ ใหม่ๆอาจจะฝืนจักหน่อยเฮ็ดบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีดอก แล้วก็จะมีความรู้สึก ทันทีเหมือนกับ จอมหัวสุดที่มันมีความรู้สึกดิ่ง มีความรู้สึกเช่นนี้ ก็ทำความรู้สึกแผ่ลงมาจากจอมขมอหมอมาหน้ามาตา มา ขา ลงไปสู่ขา ฮอดฝ่าเท้า เริ่มต้นจากจอมหัว ลงมาหาคอหาคาง ลงสู่แขนศอก ลงสู่แขนนิ้วมือ ปลายจมูก พยายามรู้กาย การรู้กายจั่งซี้จะรู้ว่ากายเรามีความนั่งได้ดีบ่ อึดอัดจุดใด แล้วก็จับความรู้สึกไว้ทั่วกาย ตั้งความรู้สึกไว้ส่วนบน เหมือนกับเราเหลียว เหมือนกับยืนแล้วก็มองเหลียวลงเบิ่งคนอีกคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ ทำความรู้สึกไว้ช่วยส่วนหน้า จับความรู้สึกไว้ เฉพาะหน้าตา จับความรู้สึกไว้ที่ปลายจมูก หายใจ ดูที่ลมกระทบปลายจมูก หายใจเข้าไป เบาๆหยุดลมหายใจ ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธสามครั้ง ปล่อยออก หายใจเข้าไปเบาๆหยุด พุทโธพุทโธสามครั้งปล่อยออก การหายใจทำการหายใจเข้าหยุดนี่ให้เหมือนกับว่า บ่แม่นหายใจปรุงท้องซื่อๆมันมีการหายใจแบบ ปรุงท้องแวบท้องแวบกับอีกแบบหนึ่งหายใจขึ้นเหมือนกับ ดึงซักเสือก ซักเสือกออกซักเสือกเข้านะปล่อยเสือกเข้า ซักเสือกออกอิหยังซี้นะ หายใจเข้าไปหยุดภาวนาพุทโธ พุทโธ ทำความรู้สึกไว้ปลายจมูกให้ชัด มันสิรู้สึกทั่วหน้าและก็ชัดที่ปลายจมูก ทำความมันจะมีความรู้สึกรู้เฉพาะที่หน้าผาก หนักขึ้น ชัดขึ้นแล้วก็ปลายจมูกชัดขึ้นพุทโธ พุทโธสามปล่อยออก เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆประคองสติไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่แนะนำกันนี่ก็สิแนะนำยาวแต่ว่า ฐานมันอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็มีความรู้สึกทั่วกาย กายที่ว่าเฮ็ดมาตะกี้นี่ก็คือมีความรู้สึกเบิด แล้วก็ มันจะมีความรู้สึกว่ากายภายนอกคือรูปกาย อาโดยอาการสามสิบสองต่อไปให้พิจารณาตามเป็นอาการสามสิบสอง กายตั้งอยู่เช่นใดกายโยกกายคลอนกายเงียกายหงวย แต่จะรู้ถึงเวทนาปรากฏเกิดขึ้นเมื่อหายใจเข้า แอวเฮา โดยเฉพาะตื่นมายามมื้อเช้าใหม่ๆตื่นมายามมื้อเช้ามันสิอึดอัด ขัดเคืองในร่างกายในแอวปวดแอวปวดหลัง เฮานอนนานๆ ปวดหลัง หายใจเฮ็ดคือว่านี่บ่คาวมันสิค่อยคลายออกคลายออก พออาศัยลม ลมไหลเวียนทั่วร่างกายพอการเฮาหยุดลมหายใจหยุดความคิดณที่นั้น หายใจก็หยุดหยุด ลมหายใจพร้อมกับหยุดความคิดที่ไปทางอื่น พุ่ง ความรู้สึกนึกคิดตรึกเข้าไปที่อารมณ์หายใจและภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ ต่อมาจะเห็น ชัดขึ้นในปลายจมูกเมื่อเห็นปลายจมูกลมกระทบชัดออกชัดเข้าชัดพอเวลาเข้านี่เฮาหยุดลมหายใจ มันก็สิมีความรู้สึกจ่ออยู่ที่ปลายจมูกจ้อง พระพุทธเจ้าว่าอุปมาเหมือนกับนายโคบาลผู้ยืนอยู่ ประตูทวารเปิดประตูทวารคอกเพื่อให้โคออก นายโคบาลย่อมยืนดู โคหนุ่มโคสาวโคน้อยโคเฒ่าโคแก่ออกไปตามลำดับ ถ้าเฮาจ้องอยู่หั่นเฮาสิเห็นลมหายใจก็หยุด พุทโธพุทโธพุทโธสามปล่อยออก เห็นลมกระทบออก หยุดหายใจเข้าพุทโธพุทโธสามเฮ็ดไปเรื่อยนี่คือฐานที่มั่น ต่อไปหายใจก็จะมันจะมีความรู้สึกหอดโพรงจมูกลงไปหอดกระเดือกคอ จะมีความรู้สึกถึงหน้าอกกระเพื่อมจะมีความรู้สึกถึงปลายลมท้อง เมื่อเราหายใจเข้าไปเฮาเห็นความอัดแน่นเต็มในท้องหยุดพุทโธ พุทโธ ท้องปุ้งขึ้นพุทโธพุทโธเห็นลมเป็นสาย หยุดพุทโธพุทโธ พุทโธสามเทื่อปล่อยออก พยายามหยุดความคิดความคิดมันสิแฟบเข้ามาเฮาก็ หยุดพุทโธพุทโธให้ชัดๆ อย่าสิประมาทหายกันไปพุทโธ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  ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้บ่ว่าข้าวกิเลสมันพัฒนา หลายท่านหลายรูปหลายนามนั่งภาวนามีศรัทธา นั่งไปใหม่ๆม่วน บ่กำหนดหยังก็ได้ม่วน มีปีติในใจม่วนโดนไปจิตคาย กิเลสพัฒนาจิตบ่ถูกพัฒนา สติปัญญาบ่ถูกพัฒนากิเลสพัฒนาบาดนั่งไปแล้วก็บ่เป็นคือเก่าบาดโอ้ยผมเฮ็ดแต่กี้ ขน้อยเฮ็ดแต่กี้สิว่าคำนี้ มันคือบ่สงบ เอาไปมาเสียงก็อยากไล่เสียงหุนหวย แหม มันก็เลย เอิ้นว่าเฮาบ่พัฒนากิเลสพัฒนากว่าเฮา อย่าลืมว่าเฮาเฮ็ดได้จั่งซี้กิเลสมันก็พัฒนาตามเด้ ตอนใหม่ๆผู้ใดเฮ็ดจั่งซี้สิเห็นชัด คันเผลอแป๊บเดียวประมาทนิดเดียวบาดเห็นเฮ็ดบาดเฮ็ดบ่ได้แล้วหงุดหงิดคนคันนุดๆยัดๆจากลุกจากย่างอยากไป เพราะนั้นต้องพัฒนาการภาวนานี่พัฒนาตลอดเด้ ถ้า คิดว่าได้แล้วนี่เสร็จเรียบร้อยไปบ่รอด ตอนใหม่มันจริงอยู่แต่กิเลสมันพัฒนาทัน กิเลสมันเก่งกว่า เพราะฉะนั้นถ้าให้เกิดปัญญาเฉลียวฉลาดท่านพยายามหยุดความคิดให้ได้ ถ้าหยุดความคิดปัญญาสิเกิด เมื่อพิจารณาคือว่าเที่ยหน้า จะเห็น นึก จับความรู้สึกไว้ฝ่าเท้าเห็นฝ่าเท้าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ต่อไปก็เห็นเลิกลงไปฮอดเนื้อ ฮอดหนังฮอดเนื้อ ฮอดเอ็นฮอดกระดูกต่อไปต่อมาพิจารณาขึ้นมาจะเห็นเป็นรูปร่างโครงสร้างกระดูกกากสา มองเข้าไปทั้งใน ตับประสันก็เห็นเป็นภาพตับไตใส่พุ่งขึ้นมา โดยอาการสามสิบสอง มันจะเห็นเป็นภาพ ขึ้นมา ใน ใจ เมื่อจิตนิ่ง ความสว่างจะปรากฏภาวนาพุทโธพุทโธมันสิสว่างแก้งออกแก้งออกอยู่ในหน้าผาก อยู่ในหน้าใหม่ๆก็สิมีความรู้สึกอยู่ในหน้า ถ้าเผลอสติแป๊บอาจจะพับขึ้นมาเห็นเป็นรูปหน้าเจ้าของอยู่ต่อหน้าเจ้าของ สติหลุดนิดเดียวมีแต่สมาธิจะเห็นเฉพาะหน้า กายสิตรงคันนั่งแบบแนะนำนี่กายสิตรงดิ่ง เบาบ่แม่น เก่งกดเก่ง มันสิเป็น เมื่อจิตเข้าสู่ระดับสมาธิระดับหนึ่งเห็นลมชัดเจนทั้งเป็นสาย จิตร่างกายสิถือ ตั้งตรงเป๊ะ แข็งเป๊ก เป็นสายลมละเอียดลงละเอียดลงตามขัน พยายามคอยประคองลมพยายามมา ตอนเราหายใจเข้าหยุดภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเพ่งความรู้สึกเข้าไปพุทโธกับลมหยุด มันเห็นความ ลมที่ดิ้นรนความอยากสิเกิดขึ้น หยุดความคิดพร้อมกับลมหายใจใส่คำภาวนาไปตัด วจีสังขารมโนสังขารพุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธมันสิดังแห้งขึ้นพุทโธพุทโธ พุทโธ ดังกังวานในคลื่นสมอง ยิ่งดังแห้งความสว่างก็จะปรากฏขึ้นในหน้าผากในหน้าในตา อันนี้ว่าเข้าใจ ถ้าเฮ็ดแล้วมันจะเป็นคือว่านี่คือว่าอาการของมัน ลางเที่ยก็อาจจะมีขนพองขนคิงลูกหยาบๆไหลมาจากสันหลังหยาบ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 ขึ้นมาหัว อ่าเส้นหัวเส้นขนตั้งเป็นปุ่มขนหัวพองตั้ง ปุ่ม ใจสิเริ่มอ่อนลงเบา ยิ่งละเอียดใจก็สิเบาลง ตอนนั้นคันแม่นออกมา ย่างไปสิมันมีความรู้สึกลมหายใจรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวหูเมื่อตลอด ถ้าแม้นว่ามีผู้ใดมาเว้าพุทธพจน์หรือเว้าชาดกนิทานประวัติครูบาอาจารย์หรือฟัง มันจะเกิดปลื้มปิติเกิดปลื้มขึ้นในใจน้ำตาพังยาวหรือจุกโลด แม้แต่แสดงธรรมไปเทศ เวลาแสดงธรรมนี่คันเว้าถึงพุทธพจน์หรืออย่างใดอย่างหนึ่งประวัติผู้ใดบางหนึ่งขึ้นมาพระอริยเจ้ามันจะเกิดปลื้มปิติจะปรากฏท่วมท้น เพราะการ แสดงธรรมมันก็ต้องใส่สมาธิ ถ้าจิตอยู่ระดับปิติ สมาธิมันก็จะ ทำให้ ผู้ฟังก็เคลิ้มคอยตามเพราะว่ากำลังของสมาธิมันมีอานิสงส์สิ บ่แม่นอาศัยความจำซื่อๆ อันนี้คือฐานให้ตั้งรู้ลมหายใจหายใจเข้าหยุด จับความรู้สึกไว้ที่ปลายจมูกก็เห็น ลมหายใจกระทบจมูกชัดๆแล้วมันก็เห็นคอย ชัดขึ้นชัดขึ้นก็เห็นลมหายใจกระทบ ผ่านลำคอกระทบหน้าอกลงไปสู่ท้องหยุดพุทโธ พุทโธพุทโธ หายใจเข้าไปหยุดพุทโธพุทโธพุทโธสามเที่ยวออกมา ปล่อยออก เวลาปล่อยออกเขาเห็นลมหายใจผ่านช่อง อันจมูกอย่างแห้ง อ่าอย่างอุ่นๆออกมาโดยเฉพาะยามมื้อเช้าเงียบ อากาศเย็นๆที่ครูบาอาจารย์เพิ่นพระเสขาบุคคลตื่นแต่ปัจฉิมยามคือตีสอง เคยไปฝึกนำหลวงพ่อสมภพ ในสมัยก่อนสกลนครเย็นเย็นอากาศเดือนมกรา หายใจเข้า จนน้ำมูกน้อยย่อยเอ่อจนไอเย็นหน่อยในดัง ความเย็น ไปนั่งอยู่เทิงภูเทิงผามีน้ำหมอกหายใจเข้าเฮ็ดคือว่านี่ มันสิอุ่นอยู่หน้า เห็นลมหายใจเขาเป็นสาย ขาวๆใสนวลเข้าไปหยุดพุทโธพุทโธพุทโธ ปล่อยออกพุทกายจะตรงดิ่ง ม่วน จะเริ่มจากความม่วนต่อไปมันก็เกิดมีความสุขอยู่ภายใน เศร้านั่งแล้วก็มีความสุขอี อิ่มเอิบปลื้มอยู่ในใจโอ้ตอนนี้ บ่คิดเครียดคิดสั่งจะหายให้ผู้ใด บ่อึดบ่อัดบ่หุนโหหุนหวยบ่จะหายไผสิดีก็สร้างไผไผสิชั่วก็สร้างไผ มันจะมีความคิดขึ้นมาจังซี่ นี่คือวิธีดูลมหายใจที่ว่าแล้วมันจะเห็นความสุขตัวหนึ่ง นั่งอยู่ซื่อมีความสุข ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าสุข ฌานสุขมันจะได้ฌานสุข คันลางองค์ส่วนมากนั่งใหม่ๆก็ม่วน นั่งม่วนเบาไปเลยลางองค์ก็เห็นแสงแน่ก็ม่วนเพลินนั่นคืออาการของปีติ หยาบๆปีติก็แบบหยาบแบบละเอียดแบบละเอียดก็สิมีอาการห้าประการ แบบหยาบก็มีอาการต่างๆ สมาธิลมหายใจนี่ก็คันละเอียดไปก็เบาไปเรื่อยเห็น คำว่าเบาไปเรื่อยนี่เวทนาในกายปรากฏบ่ถ้าเข้าลึกบ่ฮู้ ถ้าละเอียดแฮงบ่ฮู้แต่ว่าคันถอยออกมากลับมารับ การเข้าลึกๆพักชั่วคราวก็ถอยออกมา จิตมันก็ถอยเองแม่นเฮาบ่ถอย แล้วก็มันก็จะมาประสบกับเวทนาทางกายเวทนาทางกายคือเจ็บปวดรวดร้าวมึนชา เราต้องเข้าใจเรื่องเวทนา ความทุกข์ในกายความทุกข์ในลมหายใจเข้าออกอึดอัดความทุกข์ในกายปวดรวดร้าว นี่คือว่าเวทนาให้ฮู้มัน บ่แม่นเอาชนะเด้ บ่ได้เอาชนะเวทนา แต่ฮู้ทันมันแล้วก็พยายามทำใจปล่อยวาง ให้พิจารณาว่าเวทนานี่มันก็สักแต่เวทนามันเกิดขึ้น มันก็ดับของมัน เวทนานี่ปรากฏในกายในใจของปุถุชนทั่วไป เพียงแต่เฮาคันบ่สนใจก็เป็นการว่าเฮาบ่บ่ลำไรบ่สนใจมันก็ลืมไปชั่วขณะซื่อ แต่คันเฮาสนใจก็ยิ่งเห็นเวทนาทุกข์มาก แต่สำคัญคือตั้งฐานนะฐานตั้งจิตให้ฐานมั่นคงหายใจเข้าพุทโธ พุทโธ พุทโธ หยุดลมปล่อยออก หายใจเข้าหยุดพุทโธ พุทโธพุทโธปล่อยออก พยายามหยุดความคิดความตรึกนึกคิดพร้อมกับลมหายใจให้ได้ อย่าขี้คิดว่าเฮ็ดบ่ได้ ถ้าเฮ็ดถูกคันฟังถูกอย่างนี้เฮ็ดถูกนี่ก็สิเข้าใจปั๊บโอ้มันเป็นใจเข้าหยุดพุทโธ พุทโธหยุด ลมหายใจพร้อมกับความคิดในหันพุทโธพุทโธแล้วก็จะมีความสุขปรากฏขึ้นในใจ บัดนี้ตั้งใจภาวนา